สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามาลีพามาทำขนมกันนะคะ วันนี้เราจะทำขนมทองพับค่ะ นี่นะคะ ไส้ใส่ไส้ด้วยนะคะ ใส่หมูหยองค่ะ ใส่ไส้หมูหยองนะคะ ขนมทองพับน้ำพริกเผาหมูหยองค่ะ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเป็นของฝากนะคะ ของฝากของกำนันเลยจ้า ทำสดใหม่ จากเตาทุกวันเลยนะคะ น่าทานไหมคะ ขนมทองพับจากร้านขนมป้ามาลีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ป้ามาลีจะพามาทำขนมค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ อันนี้ป้ามาลีก็วางแผนไว้นะคะว่าหลังจากเกษียณเนาะก็คืออีก อีกแปดเดือนนะคะ อีกแปดเดือน อีกแปดเดือน <laughs> อีกแปดเดือนเนาะป้ามาลีก็จะเกษียณนะคะ ก็จะยึดตัวนี้นะคะ เป็นอาชีพได้อีกทางหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะคะ ป้าก็จะใช้เวลาหลังเลิกงานนะคะ เนี่ยใส่ไส้หมูหยองค่ะ ขนมของเราจะกรอบนะคะ หอมกรอบอร่อยสดใหม่ทุกวันค่ะ หอมอร่อยสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ ท่านใดสนใจที่อยากจะทำขนมทองม้วน ขนมทองพับนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะคะ สวยๆไหมคะ น่าทานไหมคะ ขนมทองพับค่ะ ขนมทองพับทองม้วนนะคะ วันนี้ป้าใช้เตาไฟฟ้าขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเตาไฟฟ้าทำขนมทองม้วน ของไฟคิงนะคะ ยี่ห้อไฟคิง ถูกมากเลยค่ะ ราคาถูก อันนี้ป้าเพิ่งทำหัดทำขนมไม่ถึงเดือนเลยนะ ทำได้ไม่ถึงเดือนเลยนะจ๊ะ ก็ยิ่งทำยิ่งสนุกค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใครที่อยากจะลองทำขนมนะคะ ทักทายมาได้นะ ป้ามาลีไม่หวงสูตรนะคะ สามารถบอกสูตรกันได้เลยค่ะ ทำได้ง่ายๆเลย ใครไม่เคยทำขนม ใครไม่เคยทำอาหาร ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวป้ามาลีจะทำวันต่อไปนะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวป้ามาลีจะทำคลิปสอนทำแป้งนะ มีใครอยากรู้ไหมคะ มีใครอยากรู้ไหมคะว่าแป้งที่ใช้ทำขนมเนี่ยทำยังไงเนาะ ถ้าอยากทราบก็คอมเมนต์มาเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวป้ามาลีก็จะทำคลิปสอนทำ แป้งขนมนะคะ เห็นไหมคะ ใส่งาด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะงา แล้วก็ใส่น้ำพริกเผานะคะ ไส้หมูหยอง เราสามารถที่จะเปลี่ยนไส้ได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้หมูหยอง ไส้ลูกเกด ไส้สับปะรดนะคะ ไส้ช็อกโกแลตก็มีนะคะ ไส้ช็อกโกแลตเนาะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมานะคะ ท่านใดสนใจอยากที่จะรับประทานขนมนะคะ ขนมเนี่ยกินกับกาแฟตอนเช้านะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมกรอบกรอบได้นานนะ ขนมนี้เก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ เพื่อนๆคะ สั่งได้เลยนะคะ สั่งได้เลย คอมเมนต์มานะคะ ที่ที่ใต้คลิปของป้ามาลีนะคะ เดี๋ยวป้ามาลีจะจัดส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวป้ามาลีจะ อันนี้จะม้วนให้ดูนะ อันนี้จะเป็นทองม้วนนะคะ พับด้านข้างเข้ามานะคะ พับด้านข้างเข้ามา ปิดไว้อีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งมันนิ่มเพื่อในการม้วนง่าย เดี๋ยวป้ามาลีจะม้วนนะคะ ม้วนใช้มีดค่ะ ใช้มีดแล้วก็มือหมุนนะคะ หมุนไปเลยเนี่ยเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมทองม้วน อร่อยมาก กรอบอร่อย น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวทำทองม้วนให้ดูอีกทีนึงนะคะ ใส่ไม่เต็มช้อนหรอกค่ะ ใส่นิดเดียว แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาตัวนี้ ปล่อยให้ควันขโมงโฉงเฉงอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมีเสียงซ่าซ่านะคะ เสียงซ่าซ่าอีกสักพักหนึ่งเสียงมันก็จะหายไป แปลว่าขนมของเราสุกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดสนใจอยากที่จะทำขนมเป็นนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวป้ามาลีจะไปตอบให้นะคะ อันนี้สามารถที่จะทำทำรายได้ สร้างรายได้ สร้างเงินให้กับพวกเราได้นะคะ แม่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านว่างๆนะคะ พ่อบ้านแม่บ้านทั้งนั้นแหละนะคะ หรือใครที่ตกงาน ตกงานไม่มีงานทำแบบนี้นะคะ ไปหาเตามาเนาะ หาเตาตัวนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามทันทีเลย ทำไม่ยากนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายมาก ทำง่ายมากเลยค่ะ แม่บ้านแม่เรือน พ่อบ้านพ่อเรือนนะคะ หรือใครที่ตกงานอยู่นะคะ สามารถที่จะเลือกตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ จะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ หลังเลิกงานเหมือนป้ามาลีเนี่ย ป้ามาลีก็มีงานประจำนะคะ เช้าก็ไปทำงานเนาะ แต่เราก็อาจจะทำแป้งใส่ตู้เย็นไว้ เลิกงานมาก็เอามาหยอดทำแป้ง ทำแป้งเป็นขนมนะคะ ทำง่ายมากเนาะ ทำหลังเลิกงานก็ช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มก่อนนอนป้ามาลีก็จะทำขนมเนาะ แต่ก่อนก็คือเล่นโทรศัพท์ไถฟีดเนี่ยเห็นไหม ก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้เราก็สามารถเปิดโทรศัพท์ดูได้เนี่ยเห็นไหม ดูรายการต่างๆได้นะ เราทำขนมไปด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาไงคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ใครสนใจนะคะ อยากจะทำขนมเป็น ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยเนาะ เดี๋ยวป้าจะบอกสูตรให้นะคะ ส่วนท่านใด ที่อยากจะลองชิมขนมของป้ามาลีนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ป้ามาลีสามารถจัดส่งให้ท่านได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่เกินสองวันนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ ป้ามาลีมีวิธีการแพ็คนะคะ มีวิธีการแพ็กเกจนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขนมของเราเสียหายนะ ขนมของป้ามาลีเคยเคยส่งแล้วนะคะ ไม่ไม่เสียหายเลยค่ะ ไม่แตกเนาะ เพราะเราเราห่ออย่างดี เราใส่แพ็คแพ็กเกจอย่างดีนะคะ ก็จะใส่ในกระปุกแบบนี้ก็ได้นะ ทำเสร็จแล้วก็จะใส่ใส่ในกระปุกนะคะ เอ่อ เดี๋ยว ป้ามาลีจะทำอันนี้ให้ดูนะคะ ทำขนมทองก้อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะทำทองก้อนให้ดูนะคะ ทองทองก้อนใส่ในนี้ แก้วเป๊กด้วยนี่ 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 แก้วเป๊กนะคะ อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้ทำขนมทองก้อนนะ กระยุ่มคิ้วเข้ามา แล้วก็ยัดเข้าไปในแก้วนี้นะคะ นี่ หมุนค่ะ หมุน หมุน เพื่อที่จะให้เขาเป็น เป็นแบบกลมๆนะ นะ กลมบล็อกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขนมทองก้อน อันนี้ป้า ป้าชอบมากเลยทำขนมทองก้อนนะคะ นะ เรียบร้อยละ นะคะ ขนมทองม้วน ขนมทองพับ หรือขนมทองก้อนนะคะ ก็ใช้แป้งตัวเดียวกันนะคะ ใช้แป้งตัวเดียวกันเนาะ มันอยู่ที่การหยอดการพับค่ะ เห็นไหมคะ เราจบลงด้วย ขนมทองก้อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องป้ามาลีด้วยนะคะ หรือช่อง YouTube คือช่องมาลีวัลย์ Channel นะคะ แล้วป้ามาลีก็จะมีเทคนิคดีๆในการทำขนมมาฝากหรือการทำอาหารต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย